จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนุ่ยหัวล้านกับพ่อใหญ่ท้าวเงาะออกหาไต้แมงกอกเลยจ้า หาไต้แมงกอกพี่น้อง แล้วเบิ่งตัวนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง คือตัวใหญ่คักแท้ มาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง ตัวแม่ได้น่ะพี่น้องตัวไข่ พุ่นน่ะ โอ้ย แมงกอกตัวเป็นๆจ้า <coughs> ยายหนุ่ยก็ได้มาแน่แล้วล่ะพี่น้อง เนาะ มาลุ้นมาชมกันว่ามื้อนี้ยายหนุ่ยสิได้ พอขัวบ่เนาะพี่น้อง สิได้พอขัวบ่ นี่แหละจ้า แมงกอก ตัวใหญ่ๆเป้งๆเนาะพี่น้อง ใหญ่มาก เข้าปากขวดลมมาบุเนี่ยพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิเข้าปากขวดลมบ่เนาะจ้ะเนาะโอ้ย อึบ พี่น้อง เข้าลงไปลงไป เรียบร้อย นี่อีกตัวนึงจ้าพี่น้อง นี่อีกตัวนึง อ่าเอาไปหามาเอาเขาสิบ่ได้ขัวอยู่ติพี่น้องสิบ่ได้ตำป่นอยู่ติจ้า อ่ะ ตัวนี้ตัวน้อยพี่น้อง มันบ่ค่อยออกจ้า คืนนี้มันออกอยู่แปลงใดบุเห็น เห็นเพิ่นไต่ลงอยู่เนาะจ้ะเนาะ ออกอยู่แปลงใดบุ แล้วนี่กับหมาแปลงเคยได้ ก็ออกบ่หลายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว เป็นรุ่น ไปติดตามน้องยายนุ้ยต่อจ้าเนาะ ไต่งอบงอบงอบอยู่ เอาแล้ว เอากออ้อยแล้ว พี่น้อง ไปงอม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 อยู่ นี่สิจับเด้อ นี่ละ นี่จ้ะ เก็บไปที่ละพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ หาไป <coughs> มันก็ออกมาเรื่อยเลยพี่น้องแต่ว่ามันออกว่าหลาย ออกว่าหลายจ้า สิพอได้ปนได้แก้วอยู่ละจ้า จ้าพี่น้องอีกตัวหนึงเนาะ จ้า ไปเรื่อยๆมันออกหน่อยพี่น้องเดินเมื่อเนี่ยมันออกหน่อยนี่ใจยายหนุ่ย หามาได้กับซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะ ไผ่มาอีกเนาะ
ได้บ่ได้บ่ ไม่ บ่ได้เกี่ยวเลย ฮะได้พอเกี่ยวอยู่ครับ
<laughs> ได้ อันมัน ลายมันคืนนี่มันออกอยู่อัน
ออกเมื่อคืนนี่ที่ไหนบ่
มันออกอยู่ทั้งบ้านนะล้อมมาสั่นไปบ่เฮาอ่ะ
อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่รอบบ้านเนี่ย
แมน ไปละพี่น้องไปละ อ่ะนักล่าแมงกอก ไปจ้าไปไปไป พี่น้อง ตัวแม่ได้นะจ้ะ ตัวแม่โอ้ยไตห้องไหล ตัวไข่ เพิ่นว่ามันขึ้นออก โอ้ พอตายแล้วว่าออกคักมันขึ้น พี่น้องตัวนั้นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ หมูกันหมูกัน ตัวนี้ เพราะว่าออก ห้าหกทุ่ม เพราะว่าออกห้าหกทุ่มมาสั่นเมื่อคืนเนี่ย แม่นเพราะว่าออกดึก เออมื้อมื้อนี้ก็สิออกดึกเก่าล่ะ อยู่ดึกละเฮาอะ
แม่นคนก็งามอยู่ ย่างไปเว้น
คอยลุ้น คอยชมกับยายหนุ่ยไปเรื่อยๆพี่น้อง จ้า พี่น้องกำลังเข้าคู แมงกอกกำลังเข้าคูจ้า สุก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 พี่น้องสุกสุก ลุ้นไปน้ำกันกับยายหนุ่ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิโชคสิมานบ่มื้อนี้ พี่น้องอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ไปเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เอ๊ะสองตัวพี่น้อง ตัวผู้กับตัวเมีย หาไปจั่งซี้ล่ะจ้าน้ำปลาอ้อย น้ำปลาหญ้า ไปจ้าไปกับยายนุ้ยหัวล้านต่อ
จ้า สรุปผลงานไต่แมงกอกคืนนี้พี่น้อง เนาะ ก็ได้ขั่วอยู่จ้าได้พอขั่วอยู่ สิ ขั่วอิ่ม ละพี่น้อง แล้วผลงานอีกอันอย่างหนึ่งพี่น้อง กุ้งจ้า กุ้งกุ้ง ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งแมงกอกเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งจ้ากุ้ง จ้า อันนี้ก็สิได้เอาไปส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นสั่ง กุ้งนะจ้า นี่แมงกอกยายหนุ่ยก็สิได้คั่วกินเนาะพี่น้อง ทั้งแมงกอกทั้งกุ้ง มันมันจ้า พอทองเงาะมันมัน มันเลยจ้ามันมัน <coughs> ตามไปกินขั่วแมงกอกน้ำยายนุ้ยหัวล้านนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่จ้า มาจ้ามา การหาอยู่หากินของยายนุ้ยมื้อนี้ก็มีความหมานอยู่จ้า กับพ่อใหญ่เฒ่าเงาะ มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่จ้าหมานแมงกอกหมานแมงกอกแล้วก็หมานกุ้งสดเนาะพี่น้องเนาะ มาได้จ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า